สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับเราช่อง DeFi Family ช่วง DIY BY DAD นะครับ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ตอบกระทู้ทุกกระทู้นะครับนะฮะเรามา พบกันอีกแล้วนะครับนะกับสวัสดีอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในงานไม้เช่นเคย เนื่องจากว่าเราจะมาทำด้ามจับมีดใหม่นะครับหนึ่งด้ามจับมีดที่มีอยู่เนี่ยมันผุพังไปแล้วนะครับ เราก็จะมาซ่อมแซมใหม่ด้วยอุปกรณ์ที่มีอยู่เท่านี้นะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับแวะเข้ามาชมอย่าลืมกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ทางช่อง Design Family นะครับไปไม่พูดมากทำเลยดีกว่า อุปกรณ์มีเท่านี้นะครับ ประกอบมาเป็นมีดออกมาหน้าตาเป็นไงใช้ได้จริงไหมไปชม อันนี้ก็คือไม้พาเลทนะที่เขาทิ้งๆนะคุณพ่อไปเก็บมา คุณพ่อก็ เอามาทำแบบก่อน เดี๋ยวเรามาทาบแบบ ของเดิมก็ประมาณนี้ นะ ยาวประมาณนี้
Come on, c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 ome on. Come on, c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 ome on. Come on, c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 ome on. Come on, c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 ome on. Come on, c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 ome on. Come on, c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 ome on. Come on, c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 ome on. Tell me what you are going through. Tell me what you are gonna do. Tell me what you are going through.
Tell me what you are gonna do.
หลังจากเราตัดไม้เสร็จแล้วเราก็ฝนเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ด้ามมีดอันใหม่อย่างนี้นะ ประมาณนี้ ให้ดู ว่าเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนจากของเดิมแล้วเดี๋ยวเราอาจจะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาขัดอีกทีนึงเพื่อให้รู้ว่า มันไม่มนตรงไหนจะได้จับถนัดมือนะแต่ตอนนี้ที่คุณพ่อทำมาก็จับถนัดมืออยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยวเราเลื้อยนี้ออกก่อน เปลี่ยนด้ามมันนะ หรือก็อาจจะต้องเรื่อยๆตัดๆทุบๆเคาะๆนะเดี๋ยวเราค่อยๆทำตามไปกันเป็นขั้นตอนไปก็แล้วกัน
Tell me what you are gonna do.
เนื่องจากที่มันในนี่นะคือมันผุเนี่ยมันโดนน้ำข้างในยังมีรอยอยู่เลยนะมันผุนะ ไม่ควรเอาใบเอา เรียกอะไรปังตอหรือมีดทั่วไปที่เป็นไม้ไปแช่น้ำนะ ใช้เสร็จก็ล้างเลยแล้วก็ผึ่งไว้เพราะว่าเป็นไม้มันก็จะผุง่าย ประมาณนี้เราผ่าตรงกลางยาวลงมาจนเกือบสุดนะ คุณพ่อของเดิมเขาก็เกือบสุดเลยนะของเดิมเขาเลื่อยมาเกือบสุดเดี๋ยวเราก็ผ่าเกือบสุด
Can't go on without you. Can't go on without you. Can't go on without you.
โอเคเราก็ได้แล้วนะ ก็ ตัวมีดใส่เข้าไปเลยลองดู โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็เอาลูกหมูตัดส่วนเกินออกแล้วก็อุดกาวแล้วก็โปนะครับ ตัดสองด้านนะครับ แล้วก็โปตรงพวกนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จ นะ เดี๋ยวเราไปอุดอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราขัดเรียบร้อยเนี่ย ขัดให้เรียบร้อยอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไง เดี๋ยวเราเริ่มทำรอยอุดกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆท่านใดไม่มีลูกหมูก็นี่เลยเลื่อยมือ ง่ายที่สุด ก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ขัดโป๊เมื่อกี้ที่อุดกาวนะครับ ก็ประมาณนี้เห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหม ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จหมดแล้ว แล้วก็ขัดเพิ่มเติมตามรอยโป๊นะครับ ก็ได้ด้ามบางตอนใหม่นะครับ ของคุณแม่ก็คือคุณแม่ เขาด้ามหักนะ ของเดิมก็จะเป็นประมาณนี้ ที่ถอดออกไปแล้วนะ ของเดิมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับประมาณนี้ที่หักไปนะครับ มันผุหมดแล้วด้วยไม้มันก็เริ่มผุหมดแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็ทำมันใหม่ก็เป็นอันนี้จับพอๆกันถนัดมือนะ ก็ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเคลือบแลกเกอร์กันนะครับ วิธีการทำแล้วทำด้วยตัวเองนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ ก็แค่เลื่อยแล้วก็ กระดาษทรายนะครับ แล้วก็น็อตเกลียวปล่อยอะไรเงี้ยครับ ตัวนี้ไม่อุดนะครับ เพราะว่าจะโชว์หัวน็อตให้รู้ว่าตำแหน่งอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้จริงๆมันขุดลงไปลึกก็เลยต้องอุดนะ แต่อันนี้ไม่ขุดลงไปลึก เพราะว่ารูกลางเนี่ยมันเป็นรูใหญ่กว่ารูเล็ก2อันนี้นะครับ อันนี้มันจะเป็นรูที่ยึดอันใหญ่ นะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรา พันในนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเคลือบกันดีกว่าครับ เดี๋ยวใช้พลาสติกแรปเลยนะ เดี๋ยวเราใช้สเปรย์เขี่ยเคลือบเอาเลยนะครับ มีดยังมีความคมอยู่นะ ต้องระวังนิดหนึ่ง เพราะว่า ก่อนหน้าที่ จะมาทำด้ามใหม่ดันไปรับมีดแล้ว ก็เลยมีความคมต้องระวังนิดนึง อันนี้ที่เราแรปนี่ไม่ใช่อะไรนะ เราจะไปเคลือบ แลกเกอร์ โอเค ก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ได้ด้ามมีดอันใหม่นะครับ ของคุณแม่ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นไงบ้างสวยไหมครับ ก็เดี๋ยวเราก็พ่นอีกสักทีสองทีก็เงา แต่ตอนนี้เราแค่นี้ก็พอเพราะว่าคุณพ่อไม่ได้อยากให้มันเงามาก ก็ประมาณนี้ได้ด้ามมีดอันใหม่ แทนอันเก่านะครับทำกันเอาเองได้ถูกดีมีราคาทำกันเอาเองได้จากไม้พาเลทเหลือๆที่เขาทิ้งๆแล้วก็เก็บมาแล้วก็มาทำด้ามมีดนะครับ ประมาณนี้เลย มีแค่นี้ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราทางช่อง Design Family ช่วง DIY by Dad นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะครับ ตลอดมาขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะครับ ท่านใดยังไม่กดซับอย่าลืมกดซับและอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ แชร์กันเยอะๆนะครับ ถ้ามีประโยชน์ไปแล้วครับ สวัสดีครับ